อุโบสถ กันที่17อุโบสถ เป็นชื่อของการบำเพ็ญพจน์อย่างหนึ่ง เนื่องด้วย อดอาหารแปลว่าการเข้าอยู่ ตรงกับการจำศีลของเราเป็นธรรมเนียมมีมาแต่ก่อนพุทธกาล กำหนดให้สมาทานในวัน จันทร์เพ็ญ พระจันทร์ดับพระจันทร์กึ่งดวง ตรงกับวันขึ้น14ค่ำ แรม15ค่ำ หรือ14ขึ้นค่ำ8ค่ำ ขึ้น8ค่ำแรม8ค่ำโดยลำดับ ครั้นถึงพุทธกาลพระศาสดาทรงอนุมัติ ธรรมเนียมนั้น ตัดให้ใช้วันเช่นนั้นเป็นวันประชุม กล่าวธรรมฟังธรรม เป็นที่มาของ สมาทานอุโบสถของคฤหัสถ์ แต่ในฝ่ายภิกษุบริษัททรงอนุญาตให้ทำอุโบสถเฉพาะในวันจันทร์เพ็ญ จันทร์ดับ14ค่ำ15ค่ำ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธองค์ประทานพระบรม พุทโธวาทในที่ชุมนุมสงฆ์ด้วยพระองค์เอง ทรงยกคุณธรรมเป็นหัวใจของศาสนา อย่าง ขึ้นแสดง ดังมีแก้งในโอวาทปาติโมกข์ ภายหลังประทานพุทธานุญาตให้ภิกษุทำอุโบสถตามลำพัง ให้ภิกษุรูปหนึ่งสวดสิกขาบทหมวดหนึ่งหนึ่งจัดไว้สำหรับเรียกว่าปาติโมกข์ในที่ชุมนุมสงฆ์ ในบาลีเล่าเหตุทรงเลิกแสดง โอวาทปาติโมกข์เพราะภิกษุ ไม่บริสุทธิ์ปนอยู่ในหมู่สงฆ์ ใคร่ควรตาม อนุรูปเป็นเหตุ เมื่อทรงมอบอำนาจให้สงฆ์เป็นใหญ่ ในสังฆกรรม โปรดให้สวดปาติโมกข์เพื่อให้ฟัง จนชินจะได้จำได้ เพราะการเรียน การทรงธรรมวินัย ใช้การฟังแล้วจำไว้เป็นทาน นอกจากสอง วันนี้ทรงอนุญาตให้ทำอุโบสถเป็นพิเศษบ้างก็มี ในคราวที่ภิกษุแตกกันปองรองกันเข้าได้ เช่นภิกษุชาวเมืองโกสัมพี เรียกว่าสามัคคีอุโบสถ นอกจากวันกำหนดนี้ห้ามไม่ให้ทำอุโบสถพร่ำเพรื่อ โดยในนี้วันอุโบสถ จึงมี3 วัน 14 ค่ำ 15 ค่ำและวันสามัคคี ภิกษุชุมนุมกันตั้งแต่4 รูปขึ้นไป ตัดให้สวดปาฏิโมกข์ ถ้าองค์เดียวเนี่ยเขาเรียกว่า บุคคล ถ้า3 องค์เป็นคณะ ตั้งญัตติเราแสดงปริสุทธิสวดปาฏิโมกข์ไม่ได้ ถ้า4 รูปขึ้นไป สังฆัสสะแปลว่าหมู่ใหญ่4 รูปถึงสวดปาฏิโมกข์ได้ ตัดให้สวดปาฏิโมกข์มีเพียง3 รูป2 รูปเรียกว่าคณะ ตัดให้บอกความบริสุทธิ์ของตนแก่กันและกัน มีรูปเดียวเรียกว่าบุคคล ให้อธิษฐานใจเอา คือวันนี้เป็นวันอุโบสถของเราเท่าดวงเดียว อธิษฐานเอา3 องค์ คณะบุคคล สวดปฏิโมกข์บอกบริสุทธิ์ อธิษฐาน ในอาวาสหนึ่ง ให้มีโรงไว้แห่งหนึ่ง เป็นที่ประชุม ธรรมอุโบสถกำหนดให้ภิกษุไม่น้อยกว่า21 รูป21 รูปเนี่ย คือทำสังฆกรรมภิกษุต้องอาบัติสังฆาทิเศษ อาบัติสังฆาทิเศษ13 ข้อ อย่างภิกษุหนุ่มระมัดระวัง ภิกษุทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ต้องสังฆาทิเศษ ถ้านักโทษก็ จะไปประหารชีวิต ประหารชีวิตคือปาราชิก4 ข้อ รองลงมาคือบัตรสังฆาทิเศษ ภิกษุทำน้ำอสุจิให้เคลื่อน ไม่ได้เว้นแต่ฝัน ถ้าฝันแล้วอยากให้ฝันอย่างนั้นต่อไม่ได้ เป็นอาบัติ อยู่กรรมหนึ่งพ้นได้ พระใหม่ต้องระมัดระวัง กำหนดให้ภิกษุไม่น้อยกว่า21 รูป เมื่อถึงวันกำหนดให้ประชุมกัน ทำในที่นั้น เรียกว่าโรงโบสถ เดี๋ยวนี้ภิกษุเราเนี่ย มันสร้างโรงโบสถ500 ล้าน คือกำหนดในพระวินัยเนี่ย ให้21 รูปขึ้นไป โบสถ์เล็กๆอย่างบัดโจทย์อย่างนี้ เนี่ยพระอาจารย์เห็นไหมคือเราประโยชน์ อย่างนี้5 ล้านหลังนี้ ในพระวินัย21 รูปขึ้นไป คือโรงโบสถนั้นเอง ในอาวาสเดียวห้ามไม่ให้มีโรงโบสถ มากกว่า1 แห่ง การความโลภของภิกษุ การสวดปฏิโมกข์ย่อ ก็มีในพระวินัย เหตุฉุกเฉินที่เรียกว่าอันตรายเป็นเหตุให้ สวดปฏิโมกข์ย่อได้ดังนี้มีอยู่10 อย่าง 1 พระราชาเสด็จมา เลิกสวดปฏิโมกข์เพื่อรับเสด็จได้ ก็ในครั้งพุทธกาลมีพระเจ้าพิมพิสาร อย่างสมมติรอ10จะเสด็จวัดป่าบ้านโจดนี่ เรากำลังสวดปฏิโมกข์สวดย่อได้เพื่อรับเสด็จ 2 โจรมาปล้น เลิกสวดปฏิโมกข์เพื่อหนีภัยได้ 3 ไฟไหม้ เลิกสวดปฏิโมกข์เพื่อดับไฟหรือป้องกันไฟได้ 3 น้ำหลากมา อย่างภาคใต้นี่ น้ำหลากมา เลิกสวดปฏิโมกข์เพื่อหนีน้ำได้ คนมามากเลิกสวดปฏิโมกข์เพื่อรู้เหตุ หรือเพื่อจะปฏิสันถานได้อยู่ อย่างเรากำลังสวดปฏิโมกข์คนมาเต็มวัด เพื่อปฏิสันถานก็มาอะไรก็สวดปฏิโมกข์ได้ 6 ผีเข้าภิกษุมีมาจากครั้งพุทธกาลนะ ผีเข้าภิกษุ เลิกสวดปฏิโมกข์ เพื่อขับผีได้อยู่ อย่างผีเข้าอยู่คลองไม่ลื่น อย่างก็หามคนมาเรียกพยุงเปียกโอ้ผีเข้าท่านอาจารย์กำลังสวดปฏิโมกข์อยู่ก็เลิกกันได้ สัตว์ร้ายมีเสือเป็นต้น ก็มาในอารามเลิกสวดปฏิโมกข์ได้ งูเลื้อยเข้ามาในที่ชุมนุมก็เหมือนกัน กำลังประชุมอยู่งูเห่ามัน งูจงอางมันเข้ามา ก็เลิกได้ ภิกษุอาพาธโรคร้าย ขึ้นในที่ชุมนุมเป็นอันตรายแก่ชีวิต บางคนปวดท้อง ไส้ติ่งจะแตกตายอย่างนี้ ส่งโรงพยาบาลไม่ทันไม่เกิน24 ชั่วโมงก็เลิกได้ มีอันตรายแก่พรหมจรรย์ เช่นใครมาจับภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เลิกสวดปฏิโมกข์ได้ กำลังสวดปฏิโมกข์ค้างอยู่ มีภิกษุพวกอื่นมาถึงเข้า ถ้ามากกว่าภิกษุผู้ชุมนุม ท่านให้สวดตั้งต้นใหม่ อย่างเรากำลังสวดปฏิโมกข์อยู่ เกิดพระมาถวายสักการะพระอาจารย์ อย่างพระเราเนี่ยมีแค่14 รูป ถ้าพระมาเนี่ย20 รูป30 รูป40 รูป เริ่มสวดปฏิโมกข์ใหม่ ถ้าพระมา 4-5 รูปเราสวดต่อได้ มีในพระวินัยหมดทุกอย่าง ในอาวาสมีภิกษุ หย่อนสี่รูปท่านไม่ให้สวดปฏิโมกข์ มีแค่สามไม่สวด มีสามรูปท่านให้ทำปริสุทธิอุโบสถ ประชุมกันในโรงโบสถ์แล้วภิกษุรูปหนึ่งสวดญัตติว่า สุนันตุเมภันเตอายสมันตาอุชูโปสโทปราณโส ยดายสมันตานังปัตตะปลังมะยังอัญญมัญญังปริสุทธิอุโปสถังกรยามะ เอวัง